คลิปนี้นะคะก็มาดู สองตัวมาหนึ่งตัวนะคะสองตัวมาหนึ่งตัวนะคะเป็นเลขหลักที่ ไม่เน้นนะคะ ว่าจะอยู่ร้อยอยู่สิบอยู่หน่วยนะคะ มันเป็นสองตัวมาหนึ่งตัวนะคะ งวดที่แล้วนาคก็ทำลงนะคะ แล้วนาคก็จับสามตัวไว้นะคะเนาะแต่ คือกระดาษแผ่นนั้นคือมันหาไม่เจอนะคะพี่เนาะมันน่าจะอยู่ที่สวนนาคแหละเพราะว่า วันที่หยุดนะคะก็คือนาคไปที่สวนที่แก่งนะคะเนาะแล้วก็ คือเอาอันเนี้ยไปด้วย ก็ว่าจะไปทำอยู่ที่นู่นนะคะเนาะแต่วันกลับมาน่าจะไม่ได้หยิบมานะคะ มันหาไม่เจอ แต่นาคจำได้ว่าหลักเนี้ยนาคเคยเอาลงให้อยู่นะคะเนาะอันนี้มาดูคำเตือนจากช่องนะคะ เนี่ยเพื่อนๆพี่ดู ชุดนี้นะคะเนี่ยที่นาคลง แล้วมันก็จะมีหลัก2กับหลัก0อีกหนึ่งล็อก คือน่าจะทำล็อกเรียงไว้อย่างนี้เลยนะคะเพื่อนพี่แต่แผ่นนั้นมันหาไม่เจอนะคะ น่าจะลืมไว้ที่สวนเนาะ ก็เลยอันนี้ก็เลยทำแผ่นใหม่ขึ้นมานะคะเนาะแต่คือล็อกนะคะ ก็คือตรงเนี้ยก็คือแบบเดิมนะคะ ล็อกเดิม เนาะแต่งวดที่แล้วนาคจำได้อยู่นะคะ เลขตรงเนี้ยมีเนี่ย8กับ7เห็นไหมมันจะมาคู่กัน แต่ความเป็นจริงแล้วน้อยนะคะ ที่จะมาคู่กัน แสดงว่าถ้าสมมุติว่าล็อกนี้นะคะ มันมาคู่กันได้นะคะ มันก็มีโอกาสที่จะมาคู่ ต่อไป แต่ล็อกพวกนี้นะคะ มันจะเดินไม่ยาวนะ บอกไว้ก่อนนะคะ ปกติแล้วมันก็เดินแค่4งวด5งวด ขึ้นไปนิดๆหน่อยๆแค่นั้น แล้วก็จะหลุดนะคะ แล้วเราก็ มาหา ล็อกใหม่นะคะ อันนี้นะคะมันจะเป็นพันๆล็อกนะคะพี่จะเป็นพันๆล็อกเลย เราก็หาล็อกเอานะคะ ว่าล็อกไหนที่มันเดินดีนะคะ ชุดนี้นะคะไม่ได้คิดไม่ได้คำนวณนะคะ มันเป็นตัวเลขหาจากล็อกนะคะที่ นาคทำเก็บไว้นะคะ แต่ละปีนะคะ มันจะ มีชุดล็อกแต่ละปีนะคะ ถ้าล็อกไหนที่มันเดินเราก็ดูล็อกนั้นแค่นั้นเอง อันนี้นาคก็คัดออกมาให้ดูประมาณนี้นะคะงวดนี้ก็ได้0กับได้6แต่นะคะแต่นะไม่รู้นะคะว่าคือมันจะเดินต่อไหมนะคะ อันนี้คือมาที่หลัก10 2 2กับ5นี่มาที่หลักหน่วย อันนี้8กับ6มาที่หลักร้อย อันนี้5กับ4อันนี้ก็คือหลักร้อย5อันนี้4กับ9มาที่หลักร้อยนะคะ อันนี้8กับ7นะคะ มาที่ร้อยแล้วก็10นะคะ งวดนี้จะเป็นยังไงนะคะพี่ลองดูนะคะ เป็นตัวเลขไม่ได้คิดนะ เป็นตัวเลขไม่ได้คิด เป็นตัวเลขที่คัดลอกออกมานะคะ มันยังมีอีกเยอะค่ะเพื่อนๆพี่เนาะ แต่ถ้าทำเยอะไปมันก็ <laughs> มันก็จะเยอะไปหรือเปล่า <laughs> เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ใช่ มันเอาออกไม่หมดหรอก คือมันเยอะนะคะ ตัวเลขน้อยตัวก็เยอะ หนึ่งตัวก็มีนะคะพี่ สายวิ่งสายลูด แต่ทุกอย่างก็คือ พวกนี้มันเป็นเหมือนวัดใจอะ ถ้ามาก็คือมานะคะ ถ้าหลุดมันก็คือหลุดไปเลยนะคะ ต้อง แต่เดี๋ยวดูก่อน บางทีเดี๋ยวนาคจะคัดออกมาให้ดูนะคะ เนาะ มันเป็นหนึ่งตัวก็มีนะคะ แต่ทางนี้ทางนั้นคือมันจะมาหรือไม่นะคะ แต่งวดที่แล้ว2ตัวเดียวนะคะ งวดที่แล้ว2ตัวเดียวนะคะ แต่นาคไม่ได้ลงให้ได้ดูนะคะพี่เนาะ เพราะว่านาคคิดว่ามันลงไปมันก็เยอะแล้วอะ แต่งวดนี้มันเป็นสัญจรนะคะ นาคก็ไม่รู้นะคะว่ามันจะไปในแนวไหน หวยออกวันศุกร์นะคะ วันที่1กันยา ก็ดูนะคะพี่เนาะ ใช่ เดี๋ยวเราก็เอาตัวที่มันชนนั่นแหละ ก็คือมาจับชุดนะคะ ทุกอย่างยืนที่สูตรนะคะ ถ้าสูตรเดินก็คือเดินนะคะ ส่วนอันอื่นๆนั้นก็คือ ก็ว่ากันไปนะคะพี่